ชมข่าวกันต่อนะครับช่วงนี้เป็นประเด็นทางด้านเศรษฐกิจครับศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ประเมินสถานการณ์ตลาดที่อยู่อาศัยแม้ว่าไตรมาสแรกจะมีการเปิดตัวลดลงแต่ว่าอัตราดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับต่ำและการลงทุนระบบคมนาคมของรัฐจะทำให้ตลาดอสังหาริมทรัพย์ในปีนี้ขยายตัวได้ร้อยละ 5นายสัมมาคีตศิลป์ผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็เปิดเผยครับว่าในไตรมาสแรกปีนี้ตลาดอสังหาริมทรัพย์มีการเปิดตัวลดลงโดยคอนโดมิเนียมเปิดตัวใหม่เพียง 9,000 ยูนิตจากปีก่อน 14,000 ถึง 15,000 หน่วยและบ้านจัดสรรเปิดตัว 8,000 ถึง 9,000 หน่วยจากปีก่อน 9,500 หน่วยเนื่องจากผู้ประกอบการมีปริมาณสต็อกเหลือเก็บจากปีที่แล้วค่อนข้างมากและมีการซื้อเพื่อเก็งกำไรลดลงอีกทั้งประชาชนรอดูความชัดเจนเกี่ยวกับภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างแต่คาดว่าผู้ประกอบการจะเริ่มเปิดตัวมากขึ้นในช่วงกลางเดือนเมษายนนี้เนื่องจากมีปัจจัยบวกทั้งจากอัตราดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับที่ต่ำและรัฐบาลมีการลงทุนเกี่ยวกับระบบคมนาคมโดยเฉพาะรถไฟฟ้าสายต่างๆซึ่งจะทำให้ภาพรวมการเติบโตของตลาดอสังหาริมทรัพย์ปีนี้ขยายตัวได้ร้อยละ 5ด้านนายกิตติพัฒนพงศ์พิบูลประธานสมาคมสินเชื่อที่อยู่อาศัยมองว่าขณะนี้เป็นจังหวะดีในการซื้อที่อยู่อาศัยเนื่องจากอัตราดอกเบี้ยต่ำและภาวะเศรษฐกิจที่ยังชะลอตัวทำให้ราคาบ้านยังไม่มีการปรับขึ้น